ข่าวล่าสุดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน โดยโค้ชเชฟฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเช้านี้ขอเสนอ ใกล้เป็นความจริงแล้วโรมาโน่ยันแมนยูอัพข้อเสนอซื้อตัวซานโชทะลุกว่า สามพันสองร้อย ล้านบาทเลยทีเดียว โดยสาวกปีศาจแดงเตรียมเฮกันได้เลยนะฮะ เพราะล่าสุดนั้นฟาบริซิโอโรมาโน่เหยี่ยวข่าววงการลูกหนังชื่อดัง คอนเฟิร์มแมนยูพร้อมอัพข้อเสนอซื้อเจดอนซานโชเป็นเงินจำนวนกว่า สามพันสองร้อย ล้านบาท ซึ่งประเด็นนี้สื่อใหญ่อย่าง บี บี ซี ก็ตีข่าวกับเขากันอีกด้วยนะ โดยแมนยูนั้นสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งเวทีฟุตบอลอังกฤษเตรียมยื่นข้อเสนอเงินจำนวนกว่า แปดสิบห้า ล้านยูโร หรือประมาณ สามพันสองร้อยสามสิบ ล้านบาท ไปให้กับทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ได้พิจารณาเพื่อจะขอซื้อตัวเจดอนซานโชไปจอมพริ้วทีมชาติอังกฤษตามการรายงานจากทางฟาบริซิโอโรมาโน่นักข่าวชื่อดังแห่งวงการลูกหนังเมื่อวันพุธที่ผ่านมา โดยถึงแม้ว่าช่วงนี้แมนยูนั้นกำลังมีข่าวเรื่องการเสริมผู้เล่นแนวรับนะฮะ แต่พวกเขานั้นยังคงมุ่งมั่นที่จะปิดดีลคว้าซานโชคนนี้ให้จงได้ ถึงแม้ว่าข้อเสนอก่อนหน้านี้ถูกเสือเหลืองเตะตกคลองไปก็ตามที ซึ่งล่าสุดปีศาจแดงนั้นเตรียมยื่นข้อเสนอชิ้นใหม่ที่แจ่มกว่าเดิม โดยทางโรมาโน่นั้นได้อัปเดตความเคลื่อนไหวลงในทวิตเตอร์ส่วนตัวว่าแมนยูนั้นพร้อมจ่ายอยู่ที่ แปดสิบห้า ล้านยูโร และยินดีจะใส่เงื่อนไขต่างๆลงไปในข้อตกลงกันอีกด้วย โดยตอนนี้สองสโมสรเตรียมที่จะเจรจาเรื่องโครงสร้างการจ่ายเงินกันแล้ว โดยนอกจากนี้ทางโรมาโน่ได้เสริมเพิ่มเติมอีกว่าเรื่องสัญญาส่วนตัวของดาวเตะวัยปีรายนี้รวมถึงค่าเอเจนต์นั้นตกลงกันได้เป็นที่เรียบร้อย โดยทางฝั่งดอร์ทมุนด์มีความรู้สึกว่าเดี๋ยวนี้ใกล้จะได้บทสรุปแล้ว ถึงแม้ว่าการตั้งค่าหัวไว้สูงถึง เก้าสิบห้า ล้านยูโร หรือประมาณ สามพันหกร้อยสิบ ล้านบาทก็ตามทีสำหรับประเด็นแมนยูเตรียมอัพข้อเสนอขอซื้อซานโชเป็น แปดสิบห้า ล้านยูโรนั้นทาง บี บี ซี สื่อดังของอังกฤษก็ตีข่าวเช่นเดียวกัน ซึ่งถือว่าเป็นแนวโน้มที่ดีสำหรับบรรดาสาวกปีศาจแดงที่กำลังตั้งตารอคอยการกลับมาสู่ถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดของอดีตเด็กปั้นแมนซิตี้คนนี้ ปัจจุบันซานโชนั้นกำลังอยู่ในภารกิจรับใช้ทีมชาติอังกฤษสู้ศึกยูโร สองพันยี่สิบ แต่เพิ่งจะได้ลงเล่นแค่นัดเดียวเท่านั้น โดยถูกส่งลงสนามเป็นตัวสำรองช่วงท้ายเกมนัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มที่สิงโตคำรามเชือดเช็คไป หนึ่งต่อศูนย์ เมื่อวันอังคารที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนที่ผ่านมานั่นเอง เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะผมว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ คริสเตียโน โรนัลโดทำอีกสองสถิติในหน้าประวัติศาสตร์ฟุตบอลหลังจากทำคนเดียวสองประตูในนัดที่ผ่านมา โดยฝอยทองตามตีเสมอกับฝรั่งเศสไปแบบสุดมันไป สองต่อสอง ในศึกยูโร สองพันยี่สิบ รอบแบ่งกลุ่มนัดสุดท้ายเมื่อวันพุธที่ผ่านมาทำให้ทางเซเลซาวนั้นต้องไปดวลกับทางเบลเยียมในรอบ หก ทีมสุดท้ายต่อไป เพราะพวกเขาจบในโควต้าอันดับสามดีที่สุดแล้ว อย่างไรก็ตามนัดที่ผ่านมานั้นมีสถิติใหม่เกิดขึ้นหลังจากที่ทางโรนัลโดนั้นทำคนเดียวสองประตูในเกมดวลกับทางตราไก่ โดยสถิติแรกก็คือโรนัลโดนั้นกลายเป็นนักเตะที่ทำประตูในรายการเมเจอร์ซึ่งนับรวมยูโรและก็ฟุตบอลโลกได้มากที่สุดในจำนวนกว่า ยี่สิบเอ็ด ลูก และก็แซงหน้าของมิโรสลาฟ โคเซ่ตำนานชาวเยอรมันเป็นที่เรียบร้อย นอกจากนั้นหอกวัยสิบหกปีรายนี้ยังขึ้นไปทาบสถิติการทำประตูในนามทีมชาติมากที่สุดของทางอาลี ดาลีตำนานชาวอิหร่านในจำนวนกว่า หนึ่งร้อยเก้า ประตูซึ่งทางโรนัลโดนั้นมีโอกาสทำลายสถิติหากทำประตูได้นัดต่อไปได้สำเร็จโดยถือเป็นอีกสองสถิตินะผมที่เข้ามาอยู่ในทำเนียบของโรนัลโดนี้ที่เริ่มติดทีมชาติโปรตุเกสชุดใหญ่ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ สิงหาคมปี สองพันสาม เป็นต้นมานั่นเองนะนะผมเป็นว่างานนี้โดนะฮะสร้างอีกสองสถิติประดับบารมีของตนถือว่างานนี้ไม่ธรรมดาแล้ว เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ผีหงไก่สดแห้วแบ็กเทพมาดริดนั้นไม่ไปนะจ๊ะ โดยสามจากหกมหาอำนาจจากพรีเมียร์ลีกอย่างทางแมนยูเลเวอร์พูลแล้วก็ไก่เดือทองท็อตแนมฮอตสเปอร์พร้อมใจกันอกหักช่วยได้ตัว ดาบิดเดลาบีโบราแบ็กซ้ายมากศักยภาพของเรอัลมาดริดเมื่อล่าสุดเจ้าตัวนั้นจดประกาศต่อสัญญาฉบับใหม่ถึงมิถุนายนปี สองพันยี่สิบสี่ โดยกองหลังวัย สิบแปด ปีรายนี้คือผลผลิตจากศูนย์ฝึกบาเดไบดัสที่เนื้อหอมไปทั่วทั้งยุโรปโดยนอกจากทางค่ายเมืองผู้ดีแล้วยังมีทางปารีสแซงต์แชร์แมงและก็จูเวนตุสแสดงความสนใจอีกด้วยนะ โดยเดลาโบบิล่าเนียได้สัญญาอาชีพฉบับแรกเมื่อปี สองพันสิบเก้า ซีซั่นที่ผ่านมาเล่นทีม ยู สิบเก้า ปีลงสนามทั้งหมด สิบห้า นัดทำไปทั้งหมด สอง ประตูส่วนนำทีมชาตินั้นถูกสเปนเรียกใช้งานแล้วด้วยความหลากหลายที่ยืนตำแหน่งทั้งแบ็กซ้ายหรือวิงแบ็ก ก็นับเป็นทิศทางใหม่ของทางมาดริดนะฮะที่เน้นผลผลักดันผลผลิตจากการปลุกปั้นของเยาวชนขึ้นมาซึ่งก่อนหน้านี้มิเกลกรูติเชียแบ็กซ้ายรุ่นพี่ที่แก่กว่าเดราบิโบล่าได้โปรโมทขึ้นชุดใหญ่เตะลาลิก้าซีซั่น สองพันยี่สิบ หก นัดทำไปหนึ่งแอสซิสต์ เป็นว่างานนี้นะผมเจ้าหนูหัวฟูคนนี้ของสังกัดเรอัลมาดริดนะฮะดูแล้วเนี่ยแมนยูก็อดจะได้ตัวนะครับผมไม่ว่าจะเป็นแมนยูลิเวอร์พูลและก็ไก่เดือทองนั่นเองไม่มีใครได้ไปสักคนเดียว เรามาดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ มูรินโญ่จวกชอเตะมุมสุดห่วยแตกให้กับทีมชาติอังกฤษ โดยงานนี้นะผมน้ำมูนะฮะโชเซ่มูรินโญ่ออกโรงวิจารณ์อีกครั้ง โดยงานนี้วิจารณ์ไปที่ลุคชออดีตลูกทีมของเขาโดยระบุว่าแบ็กซ้ายแมนเชสเตอร์นั้นทำหน้าที่เตะลูกคอร์เนอร์ได้แย่มากเลยนะในเกมที่ทีมชาติอังกฤษนั้นเอาชนะเช็คไป หนึ่งต่อศูนย์ ในศึกยูโร สองพันยี่สิบ นัดสุดท้ายในรอบแบ่งกลุ่มนัดเมื่อคืนวันอังคารที่ผ่านมา โดยราฮีมสเตอร์ลิงเป็นผู้ทำประตูชัยให้กับทัพสิงโตคำรามทำให้พวกเขานั้นคว้าอันดับหนึ่งของกลุ่มโดยมีโครเอเชียตามมาเป็นอันดับที่สองหลังจากที่เอาชนะสกอตแลนด์ไปได้สามต่อหนึ่งในวันเดียวกัน ซึ่งหลังจบเกมนั้นมูรินโญ่ได้ให้สัมภาษณ์กับทางทอล์กสปอร์ตโดยกล่าวมาว่าเขานั้นประทับใจกับฟอร์มการเล่นที่อังกฤษ ในภาพรวมนั้นแต่ได้แนะนำมาว่าหากต้องเข้าไปพบกับทีมที่น่ากลัวอย่างทางฝรั่งเศสเยอรมนีหรือโปรตุเกสในรอบต่อไปเกเรตเซาเกตไม่ควรใช้ชอคนนี้เป็นคนเตะลูกเตะมุมให้กับทีมอีกต่อไป โดยข้อเสียที่ผมอยากจะพูดถึงอีกครั้งนะฮะก็คือพวกเขาเล่นลูกเตะมุมได้แย่มากๆเลยนะลูกคอร์เนอร์นั้นก็ห่วยแตกพวกเขามีนักเตะหลายคนที่เตะมุมไม่ดีแต่การครอสบอลเข้ามานั้นมันแทบไม่ผ่านกองหลังคนแรกของฝ่ายตรงข้ามเลย ในความเห็นของผมนั้นลุคชอเนี่ยทำได้ดีในเกมนี้แต่เขาเตะมุมได้แย่จริงฟิลิปก็เหมือนกันทีมชาติอังกฤษเป็นทีมที่มีพลังงานมหาศาลมากในการเล่นระดับนี้ แต่ถ้าพวกเขาเหล่านั้นเข้ารอบน็อกเอาท์ไปลูกเตะมุมลูกเดียวก็อาจตัดสินเกมได้เลยนะมูรินโญ่คนนี้ก็ได้กล่าวทิ้งท้ายเอาไว้นะครับโอ้โหเป็นว่างานนี้มูรินโญ่ออกมาวิจารณ์นักเตะแมนยูอีกครั้งนะฮะต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันหลังจากวิจารณ์มูรินโญ่ไปแล้วมาวิจารณ์ชออีกครั้งและคนต่อไปจะเป็นใครต้องรอดูกันต่อไปครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ ฟอกเผยผีใกล้เฮเรื่องซานโชแล้ว โดยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นใกล้จะสมหวังในการคว้าตัวเจดอนซานโชไปทีมชาติอังกฤษของดอร์ทมุนด์มาร่วมทีมแล้วตามการรายงานจากทางคริสเตียนฟ็อกนักข่าวชื่อดังของทางบิล โดยทางอดีตดาวเตะจากทางทีมเยาวชนของแมนซิตี้เป็นเป้าหมายสูงสุดของทางผีแดงมาตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ก่อนแล้วเขาคนนี้แจ้งเกิดได้อย่างมากเลยนะในสามซีซั่นกับทางเสือเหลืองแต่สโมสรจากเยอรมันก็ยังหนักแน่นกับการรั้งให้เขาอยู่กับทีมต่อไปเนื่องจากทีมจากทางผิวนักกิจนั้นไม่สู้ราคาในครั้งนี้ โดยการที่ผ่านมาซานโชนี่ทำไปแล้วถึงแปดประตูกับอีกสิบเอ็ดแอสซิสต์ในลีกและความสนใจจากทางแมนยูนั้นก็ยังไม่เคยจางหายไปไหนแถมยังเพิ่มขึ้นอีกด้วยและก็เป็นทวีคูณในช่วงซัมเมอร์นี้ ตามการรายงานจากทางต้นสัปดาห์ระบุเลยว่าผีแดงนั้นพร้อมจะเสนอราคาตามที่ดอร์ทมุนด์เรียกร้องซึ่งก็ถือว่าลดลงจากปีที่แล้วพอสมควร โดยตามการรายงานจากทางคริสเตียนฟ็อกนักข่าวคนดังจากทางบิลได้เปิดเผยมาว่าแมนยูนั้นได้ยื่นข้อเสนอใหม่ให้กับทางดอร์ทมุนด์เพื่อจะคว้าตัวซานโชคนนี้เขาอ้างมาว่าทั้งสองทีมนั้นใกล้จะบรรลุข้อตกลงกันแล้วโดยเน้นย้ำถึงแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์สำหรับทางผีแดง แต่นอกจากนี้เพื่อนร่วมทีมของเขาที่บิลบางคนยังได้รายงานด้วยว่าข้อตกลงจะบรรลุในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ซึ่งในความเป็นจริงแล้วสถานการณ์ดังกล่าวนั้นได้รับการอธิบายแล้วว่าเป็นไปได้มากเลยทีเดียวนะแต่ผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรเรื่องซานโชก็ขยับเข้าใกล้เข้ามาอีกนิดแล้วนะฮะ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเช้านะฮะ ขอบคุณทุกคนติดตามรับชมผม กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับ ขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ